สามารถรับชมสารคดีเพิ่มเติมได้ที่
ที่กำลังกระโดดคือวาฬหลังค่อม
สารคดีดีดี
กับชีวิตทางทะเลที่หลากหลาย สามารถพบได้ตามชายฝั่งของแอฟริกาใต้ นอกจากนี้ยังเป็นจุดบรรจบกันของมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ เราได้เจอกับสิ่งมีชีวิตที่เราสนใจในการมารวมกันของอาหาร แมวน้ำเคปเฟอร์ซิล หรือแมวน้ำแอฟริกา พวกมันยาวประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง และค่อนข้างว่องไว การเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วของปลาเล็กปลาน้อยไม่มีปัญหา แมวน้ำสามารถทำให้มันง่ายในขณะที่มันล่าเหยื่อ ความว่องไวคืออาวุธขั้นสูงสุดของพวกมัน หลังอาหาร แมวน้ำกำลังเคลื่อนที่กระโดดเข้าและออกจากน้ำพวกมันกำลังมุ่งหน้าไปยังเกาะแมวน้ำที่ยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนอกชายฝั่งทางใต้ เกาะนี้เต็มไปด้วยฝูงแมวน้ำ เดือนมิถุนายนคือช่วงที่แม่กำลังยุ่งอยู่กับการเลี้ยงดูลูก ในแต่ละปีมีลูกที่เกิดใหม่กว่าพันตัว เป็นจุดผสมพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับแมวน้ำเคปเฟอร์ซิล พวกมันกลับมาจากทะเล พวกมันเคลื่อนย้ายร่างที่อ่อนนุ่มของพวกมันอย่างชำนาญบนโขดหิน ตัวนี้มองไปรอบๆเพื่อหาบางสิ่งบางอย่าง มันเปล่งเสียงดัง ลูกของมันเข้ามาใกล้ ทั้งสองตัวนี้เป็นแม่และลูกกัน ลูกน้อยอายุประมาณเจ็ดเดือนแล้ว พวกมันยังเล็กเกินไปที่จะออกล่าด้วยตัวเอง ดังนั้นพวกมันจึงต้องรอให้แม่กลับมา ตัวแม่มักใช้เวลาประมาณสามวันในการหาอาหาร ลูกแมวน้ำตัวนี้จะต้องอดอยาก โดยส่วนมากแม่แมวน้ำจะเลี้ยงลูกเพียงหนึ่งตัว แม่กับลูกแมวน้ำแบ่งปันความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอย่างมั่นคง อย่างไรก็ตาม แมวน้ำเหล่านี้เป็นเป้าหมายของนักล่าที่ดุร้าย ฉลามขาวยักษ์ที่ถูกทำให้เป็นอมตะโดยภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ได้รับความนิยมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อาศัยอยู่รอบๆเกาะ
Very slowly is
ดอกเตอร์เอนริโก เจนนารี ศึกษาฉลามขาวตลอด แปด ปีที่ผ่านมา ด้วยความช่วยเหลือของเขา เราจะเห็นได้อย่างใกล้ชิดขึ้น
few minutes. We move close.
ทีมงานกำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมการ ตากล้องของเราจะปลอดภัยในกรงเหล็กที่แข็งแรง ตอนนี้เรารอ ปลาทูน่าก้อนใหญ่จะทำหน้าที่เหมือนเหยื่อล่อ ในเวลาไม่นาน ครีบที่หลังบ่งบอกลักษณะปรากฏขึ้นบนผิวน้ำ แผนการก็คือการถ่ายทำฉลาม ในขณะที่มันกำลังหมกมุ่นอยู่กับปลาทูน่า ช่วงเวลาหน้าน้ำรอบๆเกาะแมวน้ำถูกกล่าวกันว่ามีประชากรหนาแน่นที่สุด แม่แมวน้ำต้องการพลังงานจำนวนมากเพื่อดูแลลูกๆที่หิวโหย พวกมันจะต้องเสี่ยงเข้าไปในดินแดนที่อันตรายเพื่อไปยังแหล่งหาอาหารที่ห่างไกล ในช่วงเช้ามีแมวน้ำบางตัวกำลังเดินทางกลับไปที่เกาะ แต่ฉลามขาวกำลังรอพวกมันอยู่ มันแหวกว่ายอยู่ในความลึกอย่างเงียบๆ ช่วงเวลาต่อมา แมวน้ำกระโดดขึ้นไปในอากาศ แต่ฉลามอยู่ข้างๆมันด้วย ฉลามขาวยักษ์ตัวหนึ่งกระโดดขึ้นจากทะเลในทันที มันเข้าโจมตีได้อย่างไร หุ่นแมวน้ำจำลองตัวนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยความช่วยเหลือของนักวิจัย มีกล้องหลายตัวติดตั้งอยู่ภายในเพื่อจับการเคลื่อนไหวของฉลามเมื่อมันโจมตี ฉลามขาวยักษ์รออยู่ที่พื้นทะเลเพื่อมองหาเงาของแมวน้ำที่ว่ายน้ำใกล้ผิวน้ำ มันกระโดดออกมาและส่งแบบจำลองขึ้นไปในอากาศ ในระหว่างการโจมตีครั้งนี้ กล้องสองตัวได้จับกลยุทธ์อย่างละเอียดของฉลาม ก่อนอื่นมาดูกันว่ามันมีลักษณะอย่างไรตอนที่อยู่ใต้หุ่นแมวน้ำจำลอง จากช่วงเวลาที่มันปรากฏตัวขึ้นจนกระทั่งมันปะทะใช้เวลาเพียงครึ่งวินาที การหลบหนีในระยะเวลาอันสั้นนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถัดไปให้ดูรูปภาพจากกล้องที่ติดอยู่ที่หุ่นแมวน้ำจำลอง ฉลามเข้าปะทะ แต่มันมาจากไหน แม้ในภาพการเคลื่อนไหวช้าๆ ก็ยังไม่มีใครเห็นฉลามเลย ความจริงแล้ว ฉลามมาจากจุดบอด ฉลามขาวยักษ์ซุ่มโจมตีเหยื่อของพวกมัน ในระดับความลึกประมาณ สิบ เมตร จากการเคลื่อนไหวของเงาที่พื้นผิวน้ำ พวกมันทำนายเส้นทางของแมวน้ำและขึ้นไปอย่างรวดเร็ว พวกมันมาจากจุดบอดของแมวน้ำแล้วจึงทำการจู่โจม พวกมันเร่งความเร็วอย่างรวดเร็วและไปถึงความเร็วสูงสุดที่พื้นผิวน้ำ ทำให้พวกมันกระโดดขึ้นไปในอากาศ การศึกษาล่าสุดได้เปิดเผยพื้นที่ที่แมวน้ำมีแนวโน้มที่จะถูกโจมตีมากที่สุด เรียกว่าเขตอันตราย ซึ่งเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม เก้าหมื่น ตารางเมตร อยู่ใกล้กับเกาะ การโจมตีเกือบทั้งหมดเกิดขึ้นภายในโซนอันตรายนี้ ในทุกวัน ฉลามจะกินเหยื่อที่เป็นแมวน้ำมากถึง สิบ ตัว ลูกแมวน้ำไม่สามารถได้รับอาหารถ้าแม่ไม่กลับมา ลูกแมวน้ำหลายตัวจบชีวิตลงด้วยความหิวโหย แล้วทำไมแมวน้ำจึงเลี้ยงลูกบนเกาะที่อันตรายแบบนี้ แม้จะถูกโจมตีโดยศัตรูที่น่ากลัว แต่แมวน้ำเคปเฟอร์ซิลก็ยังคงเลี้ยงดูเด็กๆบนเกาะแมวน้ำต่อไป ลูกแมวน้ำเติบโตอย่างรวดเร็ว ลูกแมวน้ำได้เริ่มการเรียนว่ายน้ำ แล้วฉลามขาวอยู่ที่ไหน ที่จริงแล้วเกาะนี้ถูกล้อมรอบด้วยโขดหิน ดังนั้นน้ำจึงตื้น ฉลามมีขนาดใหญ่เกินไปที่จะเข้าถึงบริเวณนี้ ลูกแมวน้ำจะต้องว่ายน้ำผ่านฉลามขาวยักษ์เพื่อจะได้กินอาหาร จนกว่าจะถึงตอนนั้น พวกมันจะต้องฝึกฝนในหน้าน้ำที่ปลอดภัยเหล่านี้ก่อน นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับคุณแม่แมวน้ำด้วยเช่นกัน พวกมันจะต้องเพิ่มจำนวนอาหารของพวกมันเพื่อเลี้ยงลูกของมันที่กำลังเติบโต ในการทำเช่นนั้น พวกมันต้องออกไปหาอาหาร แม้ในช่วงเวลากลางวันที่อันตราย เกิดอะไรขึ้น แมวน้ำที่กำลังว่ายน้ำ อยู่ๆก็กระโดดและเปลี่ยนทิศทางทันที มันกำลังทำอะไรอยู่ มาดูภาพถ่ายทางอากาศโดยการใช้โดรน แมวน้ำว่ายน้ำไปทางซ้ายแล้วเลี้ยวขวาทันที จากนั้นเลี้ยวซ้าย พวกมันกำลังว่ายซิกแซกผ่านน้ำ การวิจัยแสดงให้เห็นว่า แมวน้ำดำเนินการว่ายแบบซิกแซกเฉพาะในโซนอันตรายเท่านั้น ฉลามขาวยักษ์ทำนายทิศทางการว่ายน้ำของแมวน้ำก่อนขึ้นโจมตี อย่างไรก็ตาม แมวน้ำหลบฉลามได้อย่างไร ฉลามขาวคือนักล่าที่หลบหลบซ่อนๆและว่องไว มันไม่ได้หลอกง่ายๆขนาดนั้น แมวน้ำมักจะหลบเลี่ยงการโจมตี ตราบใดที่พวกมันสามารถตรวจจับศัตรูของพวกมันได้ก่อน สิ่งนี้คือเรื่องจริง แม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาเพียงครึ่งวินาที ปลายเดือนกรกฎาคม แมวน้ำกำลังออกไปหาอาหาร จำนวนของพวกมันดูเหมือนจะเพิ่มขึ้น เมื่อมองเข้าไปใกล้แสดงให้เห็นว่าหนึ่งในนั้นมีขนาดที่เล็กกว่าตัวอื่นๆ มันคือลูกแมวน้ำ เด็กเล็กตอนนี้ตัวใหญ่พอที่จะออกไปเที่ยวกับผู้ใหญ่ ตามที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าว เมื่อแมวน้ำผู้ใหญ่อยู่กับลูกแมวน้ำ พวกมันรวมตัวเป็นฝูงขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้พวกมันมีดวงตาจำนวนมากที่สามารถมองเห็นนักล่าได้ และเมื่ออยู่เป็นกลุ่มใหญ่ พวกมันใช้ทักษะการเอาชีวิตรอดขั้นสูงสุด แมวน้ำเหล่านี้กำลังว่ายน้ำ แต่เกิดอะไรขึ้น ฝูงก็กระจายตัวออกไปในทุกทิศทาง มีฉลามขาวตัวหนึ่งในหมู่พวกมัน ทักษะสุดยอดของพวกมันเริ่มแล้ว การมีหลายตาคอยมองหานักล่า ทำให้ฝูงของพวกมันตรวจจับแนวทางของฉลามได้ เสี้ยววินาทีก่อนการโจมตี ทั้งฝูงจะกระจายตัวออกไปในทันที ทำให้ฉลามยากที่จะเลือกเป้าหมาย แมวน้ำเคปเฟอร์ซีลมาเพื่อผสมพันธุ์ที่น